สวัสดีครับทุกคน ผมยูฟูชาแนลคลิปนี้มาปรับพื้นฐานให้กับวัยรุ่นมือใหม่ All Star map นี้เป็นอีก map หนึ่งที่ผมชอบนะครับ เลยมาขอทำคลิปนะ คลิปนี้มีชื่อว่าวัยรุ่น All Star มือใหม่ต้องดู ย้ำต้องเดอ ก็ขออธิบายกันก่อนว่า map All Star เป็นเกม Roblox แนววางแผนแล้วก็สะสมตัวละครไปเรื่อยๆนะครับ รูปแบบเกมผมจะนิยามสั้นๆว่า ฟาร์มเพชรสุ่มตัวอัพเวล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 มันจะวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วนั้นเนี่ยมันก็มีหลายๆ อย่างที่น่าสนใจนะในเกมนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปดูเนื้อหากันเลยครับ พอเราเข้าเกมมาเราก็จะได้ตัวละครฟรีมา 2 ตัวก็คือโกคู 3 ดาวกับนารุโตะ 3 ดาว ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้มอง แต่เดี๋ยวเราจะมาบอกทางเลือกที่มันดีกว่านั้นให้นะครับ ช่วงแรกมือใหม่อาจจะใช้ได้แค่ 3 ตัวละครจำเป็นต้องลงเล่น story ไปเรื่อยๆ จนถึงเลเวล 50 เราก็จะปลดล็อกได้ทั้งหมด 6 ช่องตัวละครด้วยกันนะครับ แล้วถ้าตอนนี้ไม่มีตัวละครดีๆใช้เลยทำไงดีอะครับ ปัจจุบันตอนนี้เกมนี้ก็ได้มีการพัฒนาเอาระบบ trade เข้ามานะครับ ซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนตัวละครให้กันได้ แต่ได้เฉพาะบางตัว ถ้าคนที่ยังไม่มีตัวเล่นเลยเนี่ย ก็อาจจะขอยืมจากเพื่อนๆเขาก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ขอตัวที่เขาไม่ได้ใช้มาเลยเนี่ยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ตกลงกันให้ดีนะ ก่อนที่จะดีลกัน จะได้ไม่ต้องมีปัญหากันในภายหลังยังไงล่ะ และก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือการไปสุ่มตัวละคร มือใหม่จะมีเพชรเริ่มต้นอยู่ที่ 50 เพชร ซึ่งน้อยมาก เพชรเอาไว้ทำอะไรล่ะ เพชรเนี่ยเอาไว้ใช้สุ่มตัวละครนะครับ สุ่มตัวละครต่างๆ ภายในเกมได้ การที่เราจะได้ตัวละครเก่งๆมานั้นเนี่ยก็ต้องสุ่มจากตู้สุ่ม โดยเราเนี่ยสามารถกดสัญลักษณ์รูปดาวสีฟ้า แล้วตัวเราก็จะวาร์ปไปที่ตรงตู้สุ่มเลย
พี่ครับ แล้วถ้าเพชรผมน้อยจะทำยังไงดีครับ
ให้เราเข้าเว็บไซต์ allstar.fandom หรือเพื่อนๆนั้นก็กดได้ที่ลิงก์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description ด้านล่าง เพียงแค่เข้ามาในเว็บนะครับ แล้วก็ copy โค้ดที่ยังใช้งานได้มาใส่ไว้ในช่องใส่โค้ดในเกม เราก็จะได้เพชรเพิ่ม โค้ดแต่ละโค้ดเนี่ยจะได้เพชรไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ว่าแอดมินเขาจะ add มาให้เราเท่าไหร่นั่นเอง บางโค้ดก็ได้เพชรอย่างเดียว บางโค้ดก็ได้เพชรด้วย ได้เงินด้วย บางโค้ดก็ได้ตัวละคร พอใส่แล้วเนี่ย เราก็นำมาสุ่มตัวละครกันได้เลย หลักการการสุ่มตัวละคร การสุ่มนั้นเนี่ยก็จะมีการันตี 5 ดาวให้เราด้วยนะครับ โดยจะใช้เพชรอยู่ที่ 2,700 เพชรต่อ 1 การันตี ตัว 5 ดาวเนี่ยยังไงเราก็จะได้แน่ๆและอย่างน้อย 1 ตัวเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นระบบที่ผมเห็นด้วยมากๆเลย และการสุ่มนั้นเนี่ยก็จะแยกออกเป็น 2 แบบด้วยกันนะ ก็จะสุ่มได้ทีละตัว แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะใช้เพชรอยู่ที่ 50 เพชรต่อ 1 ครั้งนะครับ ถ้าเราสุ่มไป 10 ครั้งเราก็จะเสียไป 500 เพชรใช่ไหม แต่ถ้าเรามาสุ่มอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยการกดปุ่ม 10x Summon นะครับ
Okay.
กด 1 ครั้งเนี่ยเราก็จะได้ 10 ตัวละครเหมือนกัน แต่เราก็จะเสียเพชรไป 450 ซึ่งมันจะเป็นการประหยัดเพชรให้เราด้วยนะครับ วิธีนี้ก็จะทำให้สุ่มได้เร็วขึ้นด้วยนะ ต่อมาดูที่ตู้วายกัน ตู้วายเราต้องปั้นตัวละครเลเวลของเราเนี่ยให้ถึงเลเวล 50 เสียก่อน ถึงจะใช้งานตู้วายได้ ดังนั้นเราก็จะข้ามกันไปก่อนนะครับ มาดูที่ตู้ Go Summon ตู้นี้เอาไว้สุ่มตัวผสม ตัวผสมเอาไว้ทำอะไรมาดูกัน อย่างเช่น เราจะทำหนวดดำ6ดาว เราจำเป็นจะต้องมีหนวดดำ5ดาวซะก่อน พอเรามีแล้วเนี่ย เราก็กดเช็คตรง EVO ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างมาว่าหนวดดำ6ดาวเนี่ยต้องใช้ตัวอะไรทำบ้าง ก็จะมีหนวดขาว 5 ดาว แล้วก็ blah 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 เยอะแยะเลยนะ แล้วเราก็มาเช็คดูที่ตู้ Go Summon ต่อว่ามีตัวผสมพวกนั้นไหม ถ้าไม่มีเราก็ต้องรอเวลารีตู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตู้สุ่มทั้ง 3 ช่องนี้จะรีตู้ทุกๆ 1 ชั่วโมง ก็จะเป็นการสุ่มตัวละครจากทางระบบมาให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าแต่ละชั่วโมงจะมีตัวละครอะไรกันมาบ้าง ดังนั้นก็ขอให้ทุกๆท่านได้พบกับความเกลือที่แท้ทรู <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่น ต่อไปไปดูเรื่องหลักๆในการฟาร์มโหมด story กันว่ามีอะไรบ้าง โหมดนี้หลักๆเลยก็เอาไว้ฟาร์มเลเวลก็ดี หาเงินก็ดี หาตัวผสมก็ดี ถ้าเราเอาชนะด่านนั้นแบบระดับ normal เราก็จะได้ตัวผสมจากการสุ่ม drop 1 ตัว แต่ถ้าเราชนะด่านนั้นแบบ EX เราก็จะได้ตัวผสมจากการสุ่ม drop 3 ตัว โอเค เข้าไปลองในโหมดนี้กันเลย ขอเลือกเป็นด่าน 1 ห้อง 1 ละกันนะครับ พอเข้ามาให้เราเลือกระดับ normal ไปก่อน รีบวางตัวฟาร์มเงินให้ไวก่อน wave 1จะเริ่มแล้วเราจะฟาร์มเงินได้ดี รู้จักมอนต่างๆ จะมีมอนธรรมดา และตัวที่เป็นตัวพิเศษจะเป็นเจ้ามอน Decelerate จะเป็นตัววิ่งเร็วมาก แต่พอมาถึงจุดใกล้ป้อม พวกมันก็จะเดินช้าลง ต่อไปเจ้าพวกมอน Regenerator มันเป็นตัวเพิ่มเลือด ถ้าเราฆ่ามันไม่ตาย แล้วหลุดจากการโจมตีของเราไป มันก็จะเพิ่มเลือดให้กับตัวมันเองไปเรื่อยๆ ต้องรีบจัดการเช่นกันนะครับ ต่อไปเช่นมอน Powerful เจ้าตัวพวกนี้เราจะกำจัดมันได้ก็ต่อเมื่อเราต้องอัปเกรดตัวทำ damage ของเรา อัพขั้นหนึ่งขึ้นไป ก็จะสามารถตีมอน Powerful นี้ได้ ต่อไปเจ้าพวก Cloner เจ้าตัวพวกนี้จะเป็นตัวที่มีเลือดเยอะมาก อึดมาก แล้วพอมันตาย มันก็จะโชว์ร่างจริงออกมาอีก 3-5 ร่างด้วยกัน มีทั้งตัววิ่งเร็วและตัวเดิน ต้องระวังให้มากเลย ต่อไปจะเป็นมอนระเบิดที่สามารถทำให้ตัวละครเราเนี่ยติด stun ได้ชั่วขณะหนึ่ง ต่อไปเจ้ามอนที่เป็นพวกตัวแอร์ เป็น monster ตัวบินที่ผู้เล่นต้องใช้ตัวที่ตีแอร์ได้ ซึ่งสามารถหาได้จากตู้สุ่มได้เลยนะครับ ต่อไปบอสเป็นตัวสุดท้ายของ map ถ้าเรากำจัดมันได้เราก็จะผ่านด่านนั้นนั่นเอง ต่อไปศัพท์ที่จะต้องรู้นะครับ Range ระยะในการตี Second per attack ความเร็วในการตีต่อครั้ง Damage พลังโจมตี อัปเกรด เพิ่มประสิทธิภาพ การฟาร์มโหมด story นะครับ ในช่วงด่านแรก ๆ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยยากนะครับ เพื่อนๆก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับผมจำเป็นที่จะต้องฟาร์มเล่น story ไปเรื่อยๆนะครับ จนเลเวลของตัวเองเนี่ย 50 แล้วเราก็จะสามารถสุ่มตู้ตัวละครได้ทั้ง 2 ตู้นะครับ ระหว่างช่วงที่ฟาร์มเลเวลเนี่ย เราก็อาจจะคอยเช็คตู้สุ่มอยู่บ่อยๆนะครับ ว่าแต่ละรอบเนี่ยมีตัวละครอะไรเข้าตู้บ้างจะได้ไปสุ่มนะครับ แล้วก็คอยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีม ส่วนตัวละครที่ผมจะชอบใช้ลง story นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 6 ตัวนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นที่หน้าจอไว้ให้นะครับผมเผื่อเอาไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นกันนะครับ เซตนี้สามารถยิงยาวจนถึง dungeon ด่านสุดท้ายได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องมีองค์ประกอบเรื่องเลเวลตัวละคร แล้วถ้าสามารถใส่ op ต่างๆได้นะครับ ก็จะยิ่งดีมากขึ้นไปอีกนะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับน้องๆมือใหม่ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง fu channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมยู fu channel ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ